ซื้อเสื้อ ว่าสิซื้อเสื้อไปฝากพี่ฝรั่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใส่ได้บ่ แต่ว่าป้ายมันบอกว่า XXL ป้ายบอกว่า XXL บัดเขาติดไว้ในนี่ ติดไว้อยู่ในคอเสื้อเป็น XL เห็นบ่ XL ป้ายตัวนี้กับตัวนี้มันบ่คือกัน ลาวบ่ออนแอร์ออนไลน์ ว่าเลยติดต่อลาวบ่ได้ ก็อยากซื้อไปฝากลาว ลาวใส่อัน ไปเล่นกีฬาดูนะ มันอีหยังนะ มันมีก้อนอีหยังอยู่ในนี่ ก้อนขอหลอแคแลอีหยังอยู่ในนี่ คือเฮ็ดแปลกๆ นี่นะ ก้อนอีหยังล่ะเสื้อ เขาเฮ็ดผิดบ่ มีฮอดก้อนอีหยังอยู่ในนี่ ก้อนอีหยัง ป้ายบอกว่า XXL แต่ว่าตัวนี้ก็ว่าเป็น XXL แต่ว่า XL แต่ว่ามันโตน้อย ทรงน้อย เนี่ยต้องทรงใหญ่ โทรถามลาว ฉันอยากได้ ฉันก็จะมาซื้อเอาเองอีกแหละ ข้อยซื้อให้ลาวแล้วมันงาม มันงามกว่าลาวมาซื้อเอาเองอะนะ เพราะว่าข้อยเคยทำงานเกี่ยวกับด้านนี้มาก่อน แต่ว่าตัวนี้มีตำหนิ ก้อนอีหยังบ่อยู่ในนี่ นี่ ก้อนแข็งๆ อยู่ในนี่ ก้อนบักใหญ่เลย แสดงว่าตอนคนหยิบเขาเอาอีหยังยัดใส่มัน เขาลืมเอาออก บ่เอาหัวมันละ ไป ข่อยมือแต่งตัว ชุดกันฝน ก็ได้กางเกงสามตัว กางเกงลดราคา แล้วลาวสิจ่มให้ข่อย ซื้อหลายแท้ ซื้อไว้ไปเฮ็ดนา ซื้อไว้ไปเฮ็ดนา มันสิเบิดหน้าหนาวแล้วเนาะ เขาเลยเอา ส่วนมากมีแต่กางเกงยีนเนาะ กางเกงยีนเต็มไปหมดเลย เนี่ย ใส่มาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ช่วงหน้าร้อน แล้วข้อย ลาวอยากได้อยู่เสื้อผ้า เสื้อผ้าแบบอุ่นๆ ลาวอยากได้ ถามลาวอยู่ ซื้อมาฝาก เอาไหม เอาแบบนิ่มๆ นะ จั่งซี้นะ โอ้ย ข้อยก็จักสิซื้ออันใด ร้านค้ามันก็บ่คือกัน ข้อยว่าข้อยสิมาซื้อไก่ ซื้อไก่ก็มาช๊อปปิ้งซะเลย ซื้อเสื้อผ้าไปฝากลาว ลาวไปเล่นกีฬา เล่นดาร์ท เล่นหยังจั่งซี้นะ มันก็มีแต่ M นี่ก็รอซื้อ อันนี้มันบ่ทันลดราคา ถ้ามันลดข้อยสิมาเอาอยู่ ไปใส่ทำงาน ซื้อใส่ทำงาน ย่างไปย่างมาข้อยละหิวข้าวแล้ว มาชุดกันฝนก็มีกันนี่ ซื้อหยังหลายก็บ่ค่อยอยากได้หยังหลาย โอ้ XXL แพง ราคาร้อย ค่ะ เป็นร้อย หมวกก็มีค่ะ หมวก งามอยู่เด้ XL ข้างในผ้านิ่ม ของเรา เราต้องใส่ XXL เบอร์ S XL 3 2X XXL ซี้นะ ใส่ได้อยู่ M ข้อยต้องไปอีกร้านหนึ่ง ข้อยไปจ่ายเงินก่อน XL ค่อยไปจ่ายเงิน เสื้อลาย เสื้อลาย เสื้อลายโกยโถย ข้อยก็ย่างมาหลายรอบแล้ว ทางนี้ นี่ข้อยอยากได้อันนี้ไปให้ลาวนี่ แต่มันบ่มี ผ้ามันเป็นเนื้อผ้านิ่มๆ แต่มีแต่ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ มากจะผ่านว่า ลาวว่าลาวจะมาซื้อเอง XS ใส่เฮ็ดงาน S นี่ก็ X XL XL แบบนี้ลาวกับเพิ่นก็บ่ใส่ นี่ตัวนี้ก็งามอยู่นะ แต่ว่ามันหอมใหญ่ 3X อันบักใหญ่เลย แต่ว่ามันลดราคา เสื้อกันหนาว กันฝน กันหนาว L แล้วก็ S ส่วนมากก็มีแต่เท่านี้ล่ะ ตัวงามๆ ก็มีแต่เบอร์น้อยๆ เบอร์ใหญ่ๆ มันก็บ่มี มันก็มีแต่เบอร์น้อยๆ นี่ตัวหนึ่ง ผ้าแนวนี้ เนี่ย เบอร์นี่ ลาวใส่ได้ แต่ว่าผ้าแบบนี้ลาวใส่บ่ได้ มันคัน ใส่ลงไปลาวสิคันยิบๆ คนเนื้อบาง คนเนื้อบาง คนบ่คือชาวบ้านชาวเมืองเขา ผ้าตัวใดคันยิบๆ ยับๆ โลด โอเคค่ะ เราจะกลับบ้านไปจ่ายเงิน จ่ายเงินก่อน เราจะกลับบ้าน แล้วก็จะไปเบิ่งอีกร้านใหม่ให้ลาว ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ